ถือว่าพอดีมันเขาพอดี
อิ่มยัง ยังไม่อิ่มกันลงมากิน
เอามาดิเดี๋ยวเปิดเอง
มากินข้าวเจียว
เบอร์ไอ้เกือบ
บอกไอ้ดินมากินข้าวกับแม่วัว
เขาก็จะไป
เป็นส้มโอเป็นยังไงแม่แซ่บบ่
หวานแซ่บ
หวานแซ่บ
อืมนัว
อุ้ยนัวส้มโอนัวผมเด้อพี่น้อง
นัวในอร่อยมันตัว
อร่อยดี
อร่อยอร่อยดีว่าซั่น
เออนัวนี่ไหม
นั่งกินส้มโอจานยังไงผู้เดียวจนสิมื้อแล้วว่าแซ่บว่าซั่น กินไปก็ กินไปก็ย่องไปว่าแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น
มันหวาน
ก็เลยอดถ่ายคลิปบ่ได้
ไม่เคยกินสมไหมอันนี้อันนี้หวานดี
ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณของต้นมาสมบูรณ์ตัวของสวนตัว
เนื้อเขียวเดียวตา
เนื้อหน่อยๆเอาปะบ่เป็นตาแซ่บเด้
นั่นก็เห็นอยู่เรื่องรถนั่งเข้ามาหยังมากับสมโอนเขียวกระดอกข่อยวางสิมันกินได้อยู่ตีข่อยช่วงอยู่เมืองเศร้าผู้เดียว
อืม อืม
มันไม่กินมันก็แซ่บแต่เนี่ย
อืมแซ่บยังไง แซ่บยังไง
มันกินมากกว่ายัง
แซ่บ
แซ่บแซ่บเลย
ของแซ่บ หาทุเรียนมาอยู่บ่มี ก็เลยบ่เอามา
มันไม่กินทุเรียน
มีอยู่มันแพง
อืม
หืม
กาแซ่บเบิด
มาฮอดตีสี่กว่า
ตัวตัวไหนแน่มึงแนะนำ
โอ้ยกินข้าวกันว่าเขาจะไปใส่
อืม หมดหรือยัง
เอาโซ่ให้หลายอยู่
เอาอีกไหม
หมดหรือยังครับเอาป้อนน้องเร็วๆเอาอ้าม อ้าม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 
อาปาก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 
บ่เอาแม่งแล้ว
อร่อยมากเลย จะได้กูดไหมลูกแจ๋วไหม กดกดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อยไม่เป็นอย่างไม่เห็นกล่องไม่ขนาดนี้เหรอ
ว่าก็ไม่กินข้าวก่อนล่ะ
บุญบุ
มากินข้าวก่อนนี่รับ
ญ อ่ำ อื
ก็จะได้กินนอ
ม
มามาไหม
กลุ่มใจจริงหากผู้หญิงหญิงก็ไม่รัก เรามันคนจน มันคนจน มันคนจน
เอาดิ
โอ้โห ปาโต้ได้อะไรเหรอลูกเยอะแยะเลย อุ้ยสตรอเบอรี่ไหมชอบไหมน่ะขอบคุณครับด้วยหันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย หันสตรอเบอรี่มาให้แม่ดูหน่อย
มันจะบริตั้งคือเลยคือโอสดบ่นั่น
ผัดกรอบ
เอาคือเบ้าเนื้อสด
แบบสดไม่มีแล้ว
บ่มีแล้วเอามาแม่ติ้มในหลานแล้วแล้วแม่ติ้มจังหน่วยนะ แม่อยากให้หลานแล้วแล้ว มาแม่ติ้มแน่ ไม่เติมลูก
<laughs>
เอาว่าแม่ติ้มจังหน่วยแน่ เอามาดูมัดตรงมาแม่นะเข้าปาก
เป็นยังไงลูกแบบกรอบลูกแบบแห้ง
อร่อยดีครับ
โอ้ยมันกวาดถึงก็บ่แซ่บแล้วเนาะล่ะว่ามันน้อยเป็น โอ้ย
เป็นไง คุณย่ากินเป็นไง
มันแซ่บว่าล่ะ มันคือน้อยเป็น
ปอโต้เป็นไง ปอโต้เป็นไง
น้อย น้อยเป็นมันเป็นน้ำเนาะก็แซ่บ
อืมของโปรดของชอบเอาไปให้เอาไปให้อันนั้นด้วยนะ ไปให้อะไรนะชื่ออะไรนะแม่จำไม่ได้
จำเป็นนะ
มีแชมเปญอันนึงแล้วก็ใครอีกผู้หญิงนะ
พอใจ
พอใจ
คือมากินนั่นกัน
อือหื
บักหลาเจ็บหมองใดบอกอีแม่เด้อบักหลาเด้อคันปวดเจ็บหัวบอกอีแม่เด้อื
อ อ ม
อืม
ลงแห้งเหรอขึ้นลง
โตเจ็บหัววางสิเด้อ
ลง
ยามมันตีขึ้น
ลงตัน